ในเรื่องของการบริหารปอดเนี่ยนะครับคือเราต้องบอกว่าปอดเนี่ยนะครับอาจจะมีบางส่วนที่มีเสมหะไปอุดอยู่ในถุงลม เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการก็คือทำอย่างไรเนี่ยนะครับที่จะไล่เจ้าเสมหะที่เป็นเหนียวๆนะครับที่ไปอยู่ในถุงลมให้เขาออกมาที่ตรงบริเวณของกิ่งก้านของหลอดลมขึ้นมาจนถึงที่บริเวณของคอหอยเราเสมหะที่ออกมาแล้วเราก็บ้วนคายทิ้งเนี่ยนะครับได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีทำให้ถุงลมเราภายในเนี่ยมีการขยายก็คือการหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆ5ครั้งนะครับแล้วก็ไอ2ครั้ง
ครับ
นะครับในท่านั่งนะครับก็เพื่อที่ว่าจะได้ไล่ตรงบริเวณของปอดทางด้านล่างๆนะครับ แล้วก็นอนหงาย นะครับนอนตะแคงขวา
ครับ
นอนคว่ำนอนตะแคงซ้ายก็จะได้ครบทุกมุมทุกด้านของปอดเรา
ก็คือว่าให้เราหายใจเข้าไปลึกๆนะครับจนสุดปอดเลยพอทำอย่างนี้5ครั้งเสร็จปุ๊บไอออกมา <coughs> อย่างนี้เลยอันนี้คือท่าที่ 1ท่าที่2นอนหงายก่อนนะครับพอนั่งเสร็จปุ๊บแล้วก็นอนหงายแล้วก็หายใจลึกๆแล้วก็ไอออกมาและต่อไปก็นอนตะแคงซ้ายต่อไปก็นอนตะแคงขวา
ครับ ครับ ใช่ครับครับ ครับ ครับแล้วก็นอนคว่ำเวลาที่เรานอนหงายใช่ไหมครับตัวเสมหะเหนียวๆที่ไปเกาะอยู่ทางด้านผนังด้านหน้า
ครับ
ซึ่งถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยก็อยู่เฉยๆแต่พอเรานอนหงายปุ๊บมันจะตกลงมาได้บ้าง
ครับ อ๋อตกลงครับ
และยิ่งเราหายใจลึกๆออกมาเยอะแล้วก็ไอออกมามันก็หมายความว่าก็เป็นการดัน
ครับ อ
นะครับ
ื
แล้วก็นอนตะแคงข้างขวาก็หมายความว่าถ้าอยู่ที่เสมหะเหนียวๆอยู่ทางด้านนี้เราก็จะหมายความว่าเราจะปล่อยให้น้ำหนัก
ม อ
ถ่วงลงมา
ื
นะครับเพื่อที่จะเข้าหลอดลมของเราทางด้านนี้เข้าไป
มครับ
ส่วนนอนคว่ำก็คือกรณีที่เสมหะเหนียวๆที่เข้าไปเกาะอยู่ทางด้านผนังด้านหลังของปอด
ครับ
นะครับหรือถุงลมของปอดด้านหลังนะครับจะได้กรีดบนได้ไป
ครับ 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 ครับอาจารย์ครับถ้าสมมติเกิดที่บ้านเรามีคนดูแลนอกจากทำกายบริหารปอดอย่างที่อาจารย์บอกแล้วเราสามารถเคาะปอดไปได้ด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
ดีครับ ดีครับถ้าคิดว่าเรามีญาติที่เคาะปอดให้เราได้นะครับ
อืม ครับ
คือบางรายเนี่ยนะครับไม่มีคนในบ้าน หรือที่ไม่ได้เป็นโควิดด้วยจะมาใครจะมาเคาะให้เราก็จะลำบาก
อืม ครับ
หรือไม่งั้นเราก็ต้องเคาะตัวเองก็ได้นะครับถ้าเราเคาะตัวเราเองได้ด้วยก็ดีนะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับอาจารย์ครับผมเคยเห็นบางคนเคาะปอดกำมือฮะอาจารย์แล้วทุบปัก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 
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
อันนั้นยิ่งทำให้กล้าม เพราะนั้นเวลาหลักการเคาะเนี่ยนะครับเราต้องทำ
อ๋อต้องทำอย่างนี้
เป็นอุ้งมือแล้วเคาะอย่างนี้เบาๆถ้าไม่งั้นแล้วก็คือเราเอาผ้าขนหนูบางๆนะครับมาป้องไว้ผ้าขนหนูมาวางไว้
อ๋อ ครับครับ อ๋อ ครับ
มันก็จะได้ช่วยในการซับแรงนิดนึงแล้วก็เราแค่ต้องการเขย่าเบาๆเฉย